สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ เรากลับมาวันนี้พุธที่ สิบ มกราคมนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ สอง ของวัน เดี๋ยวเราผมจะพูดคุยกับทางคุณวรุต รุ่งขาวผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของ วาย แอล จี Bullion and Future จำกัดนะครับ ไปดูมุมมองการลงทุนกันในช่วงนี้ ราคาทองคำยังคงปรับลดมาอย่างต่อเนื่อง แนวโน้มจะไปได้ไกลขนาดไหน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ แล้วก็ช่วงนี้มีปัจจัยอะไรต้องติดตามกันบ้าง แล้วเราจะวางแผนกันอย่างไรกันดีไปพูดคุยกับทางคุณวรุตเลยครับ สวัสดีครับคุณวรุตครับ
สวัสดีครับคุณอนุสรณ์ครับ
เปิดปีใหม่มาแล้วทองคำยังเลือกทางไม่เสร็จเลยนะครับ แนวโน้มจะไปยังไงครับ
ครับ ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกว่าเราเริ่มเห็นการแกว่งตัวในทิศทางค่อยๆซึมตัวลงของตัวราคาทองคำนะครับ
อือฮึ
เอ่อภาพของทองคำเนี่ยมีลักษณะของการค่อยๆปรับฐานลงตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาแล้ว
อือฮึ
แต่เราก็ยังมองว่าการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของราคาเนี่ยเป็นลักษณะของการปรับฐานหรือเป็นการอ่อนตัวลงช่วงสั้นนะครับ
อืม
ภาพของทองคำเนี่ย เอ่ออาจจะลงได้ไม่ลึกเพราะว่ายังมีประเด็นความตึงเครียดระหว่างประเทศเข้ามาประคับประคองหรือพยุงในส่วนของตัวราคาเอาไว้อะนะครับ
อือฮึ อือฮึ
ทั้งทั้งนี้เนี่ยเหตุผลที่ราคาทองคำปรับตัวลง ก็มาจากดอลลาร์เริ่มกลับมามีสัญญาณของการแข็งค่า
ครับ
สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจโดยรวมของสหรัฐที่แข็งแกร่ง
อืม
สอดคล้องกับ bond yield สิบปีหรืออัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนของฝั่งสหรัฐที่ฟื้นตัวขึ้นมาหลังจากนักลงทุนลดการคาดการณ์ว่าถ้าเศรษฐกิจไม่ได้แย่เฟดก็อาจจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเร่งปรับลดอัตราดอกเบี้ยขณะที่เจ้าหน้าที่เฟดเอ่อไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าการเฟดคุณมิเชลโบแมน
ครับ อืม อือฮึ
เอ่อไม่ว่าจะเป็นในส่วนของราฟาเอลบอตติก
ครับ
เอ่อ เอ่อมีการออกมาสนับสนุนให้เฟดเนี่ยยังคงตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายในระดับสูงต่อไป
ครับ
ภาพดังกล่าวเนี่ยก็เลยยังคงทำให้ตลาดลด การคาดการณ์เกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดลงในเดือนมีนาคมนี้
อืม
เอ่อจากแรกๆเลยเนี่ยมั่นใจมากเกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
<chuckles> ครับ
นะครับเอ่อแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็เหลือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
อืม
ภาพดังกล่าวก็เลยทำให้ทองคำมีสัญญาณของการแกว่งตัวซึมตัวลงครับ
ความขัดแย้งภูมิศาสตร์นี้ ตอนนี้โฟกัสไปตรงบริเวณไหนอะครับ
เอ่อจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าประเด็นความตึงเครียดในตะวันออกกลางก็ยัง
อืม
มีแนวโน้มหรือมีสัญญาณที่ยังคงตึงเครียดอยู่นะครับ
ครับ
เราอยากจะให้แนะนำเอ่อในตะวันออกกลางเนี่ยเป็นประเด็นหลักๆเพราะว่ามีแนวโน้มที่จะปะทุหรือมีแนวโน้มที่จะเอ่อมีสถานการณ์ที่รุนแรง
อือฮึ อืม
เอ่อแบบมากๆในช่วงสั้นได้นะครับ
อืม
เอ่อตรงนี้เนี่ยถ้าเราดูจากข่าวจริงๆนะครับเราจะพบว่าความตึงเครียดในตะวันออกกลางยังคงดำเนินต่อไป ถ้าเราไปมองดูนะครับ เราจะพบว่าการสู้รบกันระหว่างอิสราเอลกับฮามาสเนี่ย
อืม อือฮึ อืม
ก็มีการขยายวงกว้างออกไปนะครับ ตอนแรกรบกันเฉพาะฉนวนกาซาเท่านั้น
ครับครับ
แต่ณ ณ ปัจจุบันเนี่ยเราเห็นอิสราเอลมีการโจมตีกลุ่มฮิสบัลเลาะห์ในเลบานอน
อืม
เอ่อ แล้วก็อิสราเอลมีการโจมตีเครือข่ายกลุ่มติดอาวุธของอิหร่านในซีเรียนะครับ
อืม
ซึ่งทั้งฮิสบัลเลาะห์ทั้งกลุ่มติดอาวุธในซีเรียเนี่ยล้วนแล้วแต่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านทั้งสิ้นนะครับ
อืม
เอ่อ ท่าทีที่แข็งกร้าวของอิสราเอลเนี่ยได้รับการหนุนหลังอย่างชัดเจนจากทางฝั่งสหรัฐนะครับ
อือฮึ
แล้วก็สหรัฐเองเนี่ยก็ยังได้รับการหนุนหลังจากอังกฤษ
อืม
อังกฤษก็เพิ่งเคลื่อนเรือรบ เอชเอ็ม
อืม
เอส Richmond เข้าสู่ทะเลแดงเพื่อสนับสนุนกองเรือของสหรัฐด้วยนะครับ
ครับ
นอกจากนี้นักลงทุนยังประเมินนะครับว่าชาติอาหรับอย่างอิหร่านเนี่ยก็ดูเหมือนว่าอาจจะขาดแรงหนุนจากชาติอาหรับกลุ่มประเทศอื่นๆหลัง
อืม ๆครับ
หลังจากรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐนะครับ มีการออกมาบอกว่าเขาเนี่ยมีพันธมิตรอย่างเช่นซาอุดิอาระเบีย จอร์แดน กาตาร์ แล้วก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
ครับ
ถ้าสงคราม เอ่อ ใน เอ่อ ฉนวนกาซายุติลงเนี่ย
อืม ๆ ๆ
เขาก็อยากจะให้กลุ่มประเทศอาหรับพวกนี้นะครับ เอ่อ ร่วมกันเข้าไปบูรณะหรือช่วยกันฟื้นฟูในส่วนของพื้นที่ต่างๆในฉนวนกาซานะครับ
อือฮึ
ท่าทีดังกล่าวเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่า เอ่อ การสู้รบในตะวันออกกลางเนี่ยเริ่มมีการแบ่งแยก เอ่อ เป็นกลุ่มประเทศหรือกลุ่มกองกำลังต่างๆที่ชัดเจน
อืมๆ
เอ่อ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะต้องตามดูครับว่าแนวโน้มการสู้รบเนี่ยจะรุนแรงมากขึ้นหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของการยืดเยื้อในลักษณะปัจจุบันต่อไปครับ
อืมๆ อืม ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเห็นตัวเลขแรงงานแล้ว พรุ่งนี้มีตัวเลขเงินเฟ้อ ตรงนี้เอง
ครับ
วาย แอล จี มองยังไงต่อครับ
เอ่อ ตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ นะครับ
อืม
เอ่อ ถ้าเทียบ year on year เนี่ย มีการคาดการณ์หรือมีการ forecast ว่าตัวเลขเดือนพฤศจิกาอยู่ที่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ year on year แต่เดือนธันวาคมเนี่ยอาจจะมีการไต่ระดับขึ้นมาที่ระดับ
อือฮึ
สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเงินเฟ้อในรายเดือนมีสัญญาณของการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น
อืม
ถ้าเป็น ซี พี ไอ
อือฮึ
เอ่อ ปกติ แต่ว่าถ้าเป็น ซี พี ไอ ที่เป็น Core ซี พี ไอ หรือ ซี พี ไอ พื้นฐานนะครับ
อือๆ ๆๆ
ก็น่าจะมีสัญญาณของการลดลงจากระดับ สี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤศจิกายน
อืม
แล้วก็เดือนธันวาเนี่ยจะอยู่ที่ระดับ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อือฮึ
เอ่อ ต้องบอกว่าน้ำหนักของตัว Core ซี พี ไอ เนี่ย ตลาดจะให้น้ำหนักมากกว่า ซี พี ไอ ธรรมดานะครับ
อืม อือฮึ
ก็เลยมองว่าถ้าตัวเลขลดลงจริง ก็น่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ประคับประคองหรือพยุงทองคำเอาไว้นะครับ
อือฮึ
แต่ต้องยอมรับว่าตัวเลขที่ระดับ สาม จุดแปดเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าจะลดลงจริง ก็ยังเหนือกว่าระดับเป้าหมายที่เฟดมีการตั้งเป้าหรือมีการประมาณการเอาไว้
ครับ
เอ่อ ภาพดังกล่าวก็เลยยังมองว่าอาจจะไม่ได้เป็นปัจจัยบวกกับทองคำมากนัก แล้วก็นอกจาก
อืม
ซี พี ไอ แล้วนะครับ วันศุกร์ก็อยากจะให้ตามดู พี พี ไอ เหมือนกันนะครับ
อือฮึ
ซึ่งเป็นตัวเลขมาตรวัดเงินเฟ้อทางด้านการผลิต
ครับ
เอ่อ ถ้ามีสัญญาณของการชะลอตัวลงจริงเนี่ย ก็อาจจะเป็นปัจจัยบวกกับทองคำได้เหมือนกัน แต่ว่า
อืม
ถ้ามีสัญญาณของการเร่งตัวขึ้น ก็อาจจะกลับมาเป็นปัจจัยลบกดดันทองคำได้เหมือนกันครับ
ไม่รู้เฟดเขาจะไปเวตตรงไหนอะเนาะ คุณวรุตเนาะ ว่า ว่า ว่าจะอิงยังไง หรือว่าเดือนนี้ยังดีตัวไม่ดีตัวก็ไปรอเดือนหน้าอีกเดือนหนึ่งก็ยังพอมีเวลาถูกไหมครับ
อ่าใช่เลยครับ ต้องบอกว่า ถ้าเราดูจากการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ เราจะพบว่าการประชุมในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม
อืม
ตลาดยังให้น้ำหนักเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เฟดจะตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่ระดับเดิม
ครับ
แต่ว่าตลาดเนี่ยตอนนี้เนี่ย เอ่อ เหมือนกับโฟกัสหรือมุ่งความสนใจไปที่การประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมมากกว่า ว่าสุดท้ายแล้วดอกเบี้ยจะลดหรือไม่ลด
อืม ๆ
ตอนนี้เนี่ยเปอร์เซ็นต์การคาดการณ์ในระดับดังกล่าวเนี่ยเริ่มลดลงนะครับ แล้วก็ถ้าลดลงต่ำกว่าระดับ
ครับ ๆ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องบอกว่าก็อาจจะเป็นปัจจัยที่กดดันทองคำให้
อืม
อ่อนตัวหรือย่อตัวลงได้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยภาพไม่ว่าจะเป็นตัวเลขเศรษฐกิจที่ดี
อืม
ผู้ว่าการเฟด เจ้าหน้าที่เฟดที่ออกมาส่งสัญญาณว่าไม่อยากจะลดดอกเบี้ยในในระยะเวลาอันใกล้
อืม
ก็เลยอาจจะยังคงทำให้ทองคำมีลักษณะของการซึมตัวลงหรือแกว่งตัวลงได้ ถ้าสถานการณ์ความตึงเครียด เอ่อ ระหว่างประเทศไม่ได้ปะทุมากขึ้น
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในช่วงปลายสัปดาห์นี้ก็คือวัน ที่ สิบสาม มกรานะครับ
ครับ
ไต้หวันเองจะมีการเลือกตั้ง
อือๆๆ
เอ่อ ก็ต้องตามดูครับว่าการเลือกตั้งในไต้หวันเนี่ยจะ ทำให้ความตึงเครียดระหว่างจีนกับไต้หวัน
<chuckles> ครับ
มีสัญญาณของการตึงเครียดมากขึ้นหรือเปล่า
ที่ดีอืม อืม
เพราะว่าจีนเองณปัจจุบันเนี่ยก็มีการ เอ่อ ส่งสัญญาณเคลื่อนไหวทางด้านการทหารออกมาอย่างชัดเจนนะครับ
ครับ ๆ
ก็เลยทำให้หลายฝ่ายวิตกกังวลว่า ถ้ารัฐบาลชุดใหม่ของไต้หวันแสดงท่าทีแข็งกร้าวหรือแสดงท่าที เอ่อ เป็นปรปักษ์กับจีนแผ่นดินใหญ่นะครับ
อืม
เอ่อ ต้องการแยกตัวออกมาจริงๆเนี่ย จีนก็คงไม่ยอมปล่อยเอาไว้แต่ถ้าสถานการณ์ไม่ได้เป็น
อืม
เอ่อ สถานการณ์ไม่ได้ตึงเครียดมากขึ้น หรือพูดง่ายๆว่ารัฐบาลชุดใหม่เนี่ย
ครับ
ประชาชนชาวไต้หวันเลือกที่จะสงบศึกกับจีนแผ่นดินใหญ่นะครับ
อืม
ไปเลือกพรรคที่ จะทำให้สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างจีนกับไต้หวันเนี่ยเบาลงหรือผ่อนคลายมากขึ้น
อืม
เอ่อประเด็นความตึงเครียดระหว่างจีนกับไต้หวันก็อาจจะผ่อนคลายลงทองคำก็อาจจะขาดแรงหนุนจากปัจจัยหรือประเด็นดังกล่าวได้เหมือนกันครับ
ผมมาไฮไลต์ตรงนี้เลยเนาะ สำคัญมาก ๆ เลยทีเดียวครับ ผลการเลือกตั้งเสาร์นี้นะ
อ่าใช่ครับ
กรอบ
ก็
กรอบราคา วาย แอล จี ให้เท่าไรดีครับช่วงนี้
ครับช่วงนี้ทองลงมาเยอะแล้วนะครับก็มองว่าการลงต่อเนี่ยอาจจะอาจจะไม่ได้เยอะและแรงขายอาจจะเบาแต่เราก็ยังมองว่าถ้าการปรับตัวขึ้นของทองคำไม่มากยังเป็นลักษณะของการ rebound จำกัดนะครับ
อืม
ก็ยังอาจจะเห็นการซึมตัวลงหรืออ่อนตัวลงของราคาได้ในระดับหนึ่งก็ให้ต้านเนี่ย สองพันห้าสิบสี่ สองพันเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ
ครับ
ถ้ายังไม่ผ่าน สองพันเจ็ดสิบเอ็ด ภาพของทองคำยังแกว่งตัวในทิศทาง sideway down หรือแกว่งตัวในกรอบในทิศทางซึมตัวลงนะครับ
อือฮึ
แนวรับที่อยากจะให้จับตาดูคือ สองพันกับสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นโลสัปดาห์นี้เอ่อแล้วก็
ครับ
สองพัน เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับเป็นแนวรับจิตวิทยาครั้งนี้เนี่ยราคาลงมาชน สองพันกับสิบเจ็ด เหรียญเด้งกลับหรือฟื้นตัวกลับได้ค่อนข้างดีนะครับ
อืม อือฮึ
แล้วก็ สองพัน เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นแนวรับจิตวิทยาถ้าเราวัดจาก high เดือนธันวาคมที่เป็นระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่
ครับ
สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เหรียญ สองพัน เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เนี่ยทองก็ลงมาเกือบหนึ่งร้อยห้า
มาลึกนะ อืม
ใช่ลึกแล้วครับร้อยเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญแล้ว
ครับ อือฮึๆ
ก็ถือว่าเยอะเยอะพอหรือว่าเป็นรอบที่จะเห็นจังหวะของการ
เด้งกลับ
สร้างฐานหรือการเด้งกลับของราคาได้เหมือนกัน
ครับ ครับ
ก็คิดเป็นทองไทย สามหมื่นสามพันห้าร้อย สามหมื่นสามพันสองร้อย บาทต่อบาททอง
ครับ
ก็ยังใช้โซนดังกล่าวเข้าเก็บหรือเข้าซื้อทองได้ครับ
โอ้โฮ แต่ทองไทยเหนียวมากเลยนะ พอบาทอ่อนนี่แบบทองไทยนี่คือไม่ลงเลย คนที่รอกันแถว สามสาม สามร้อย สามสามห้าร้อย นี่ก็คือยังคว้ากันไม่ค่อยติดเลยนะครับ
ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้เนี่ยมีประเด็นเกี่ยวกับตัวโครงการ Digital Wallet
อืม
ของเอ่อรัฐบาลนายกเศรษฐาด้วยนะครับ
ครับ
ตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยกฤษฎีกาเนี่ยมีการออกมาแสดงความเห็นว่าพรกเงินเอ่อพระราชบัญญัติการกู้เงิน
ครับ
ที่จะมาแจกเงินในโครงการ Digital Wallet เนี่ยเอ่อไม่ได้ขัดอะไรแต่ก็จะต้องศึกษาหรือปฏิบัติตามกฎหมายนะครับพอกฤษฎีกามีการออกมาชี้ในลักษณะว่าไม่ผิดแต่ว่าต้องทำด้วยความระมัดระวังก็เลยมีความหวังว่าอาจจะมีการออกพรบการกู้เงินแล้วก็แจกเงินได้นะครับพอจะมีการกู้เงินหรือมีหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นบาทก็เลยกลับมาอ่อน
อืม อือฮึ อือๆ ๆ อ่อนครับ
ใช่ครับนอกจากนี้เนี่ยวันนี้เลยนะครับก็
อืม
จะมีการคุยกันระหว่างนายกเศรษฐาในฐานะนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีคลัง
ครับ
ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการกำกับดูแลธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ
อือฮึ
ก็ต้องบอกว่าแบงก์ชาติยังถูกควบคุมหรือยังคงขึ้นตรงกับกระทรวงการคลัง
ครับ
ซึ่งนายกเนี่ยเป็นรัฐมนตรีคลังนะครับ จะมีการเชิญผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเข้ามาหารือเกี่ยวกับส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยหรือความเห็นต่อแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกับ
อืม ครับ
เอ่อดอกเบี้ยเอ่อผลกำไรของภาคธนาคารที่สูงเหลือเกิน
ครับๆที่เป็นประเด็นใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับแล้วก็อัตราดอกเบี้ยในระบบของภาคธนาคาร
อืม
ที่มีส่วนต่างระหว่างอัตราดอกเบี้ยเงินกู้อัตราดอกเบี้ยเงินฝากที่ห่างกันนะครับก็เลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่หลายคนกำลังจับตาเพราะว่าหลายครั้งเลยนะครับที่หน่วยงานทางการเมืองหรือภาครัฐบาลจะพยายามเข้าไปแทรกแซง
ครับ
การกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยเงินบาทก็จะมีการสวิงตัวหรือมีการแกว่งตัวค่อนข้างผันผวน
ครับ
สถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็เลยเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ วาย แอล จี อยากจะให้จับตาดูค่าเงินบาทเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนจากสถานการณ์ปัจจัยภายในประเทศเอ่อเพื่อคาดการณ์แนวโน้มค่าเงินบาทครับ
อืม โอเค วันนี้กรอบเงินบาทได้สักเท่าไรอะครับ
ครับเอ่อสำหรับเงินบาทนะครับ วาย แอล จี เนี่ยยังมองว่าภาพของเงินบาทในตอนนี้มีลักษณะของการแกว่งตัวในกรอบในทิศทาง Sideway up นะครับให้กรอบเนี่ยในแนวรับแรก สามสิบสี่บาทแปดสิบสาม สามสิบสี่บาทหกสิบเจ็ด
ครับ
เป็นแนวรับย่อยนะครับถ้าผ่านขึ้นไปได้หรือผ่านไฮใหม่เหนือระดับ สามสิบห้าบาทเก้าสตางค์น่าจะได้เห็น สามสิบห้าบาทสิบแปดตังค์ถึงระดับ สามสิบห้าบาทสี่สิบตังค์นะครับก็ยังมองว่ายังมีแกลบให้เงินบาทมีโอกาสแกว่งตัวอ่อนค่าได้อยู่
อืม อือฮึ
แม้ว่าเงินบาทเช้านี้เนี่ยจะสามารถทรงตัวในระดับสูงเหนือ สามสิบห้าบาทได้อย่างแข็งแกร่งครับ
อือฮึ โอเค ขอบพระคุณมากครับคุณวรุตครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณวรุต รุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท วาย แอล จี Bullion and Future จำกัดที่มาร่วมพูดคุยและแบ่งปันมุมมองกันในวันนี้นะครับ อย่างในคุณวรุตบอกแล้วครับ แม้ว่าราคาทองคำยังอยู่ในช่วงของการพักฐาน แต่ว่าราคาก็ได้ลงมาเยอะแล้วนะครับ หากเราดูตั้งแต่ช่วงที่ขึ้นไปทำ New High Record ที่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด จนถึงตอนนี้ก็ร่วงมาเกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์แล้ว การร่วงต่อเนี่ยก็ยังอยู่ในกรอบจำกัดนะครับ แนวรับหลักๆที่คุณวรุตมองก็คือ สองพัน ดอลลาร์ ซึ่งเป็นแนวรับจิตวิทยานะครับ ก็ไม่ควรหลุดลงไปนะครับ นอกจากนั้นเองยังต้องรอดูตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะครับ พี พี ไอ แล้วก็ ซี พี ไอ ที่จะประกาศในวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์นี้ถือว่าเป็นตัวเลขสำคัญรวมถึงความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับ โดยเฉพาะในตะวันออกกลาง แล้วก็การเลือกตั้งประธานาธิบดีของไต้หวันในวันเสาร์ด้วยปัจจัยต่างๆ ถือว่ามีความสำคัญต่อราคาทองคำค่อนข้างเยอะนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องเกาะติดกันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวและนี่ก็คือข้อมูลที่ Gold Around หยิบยกมาฝากกันในช่วงนี้ครับ ถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางต่างๆให้ด้วยนะครับ ทั้งทาง YouTube ทางเพจแล้วก็ทางเว็บไซต์ ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ